ขณะที่จะตายจิตใจไม่เผลอใช่ไหม
ไม่สวยอ่ะอ่า
อะไรก็ก่อนหน้าที่เราจะตายจริงๆการที่มันไม่เผลอมันต้องเป็นแบบนี้นะทุกวาระที่เรามีชีวิตอยู่ ขณะที่กำลังใจเราดีอยู่กำลังใจเราจะต้องยึดมั่นในพระนิพพานเป็นปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลานี้นะ
เจ้าค่ะ
เวลานี้จิตใจเรายึดมั่นพระนิพพานเป็นปกติ อันนี้เวลาที่เราป่วยขึ้นมาเราก็ต้องตัดสินใจไว้เสมอ ป่วยนิดเดียวคิดว่าชีวิตนี้อาจจะพังก็ได้ ไอ้พังเราก็ไม่สนใจมันเราไม่ต้องการร่างกายถ้าตัดสินใจแค่นี้ก็ไปนิพพาน ว่าขึ้นที่ว่าร่างกายแบบนี้ไม่ต้องการมันอีกเท่านี้เราถึงนิพพานง่ายๆ ตอนนี้ดูต่อไปภาพนั้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดูภาพในในอนาคตนะ ว่าในขณะที่ป่วยหนัก อีกประมาณสักเจ็ดวันหรือสิบห้าวันจะถึงวันที่ในยุคไข จะต้องตายและต้องทำมีหวังพระนิพพาน เวลานั้นเขาองค์สมเด็จพระยุทธมารให้เห็นภาพตามความเป็นจริง ในขณะที่ป่วยหนักใกล้จะถึงวันตายสิบห้าวันหรือเจ็ดวัน เราจะเห็นเทวดาเห็นพรหมเห็นพระอรหันต์นิพพานมาลอยในอากาศ สร้างความชุ่มชื่นใจนั้นมีไหม
มีเจ้าค่ะ
ดูภาพ ภาพเวลานั้นภาพกายเราใจเรา พอเห็นท่านมันลอยอยู่เราออกไปคุยกับท่านแล้วนอนดูท่าน
นอนเจ้าค่ะนอนแล้วก็ทำทำมโนมยิทธิเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ออกไปดูท่านเลยไหมหรือเปล่า
ออกได้เจ้าค่ะ
หมายความว่าท่านมา ลอยเราเห็นก็เกิดความชุ่มชื่นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เวลานั้นจิตที่หดในกายก็ไม่มีสภาพเป็นสวยกว่าใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราเลยจิตไปท่าน จิตท่านก็ไปนิพพาน อะไรสมัครอยู่ตัว ตอนนี้เนี่ยเราทูลถามแล้วนะ ดูตามแบบเชิญ เรามุ่งมั่นอย่างนี้เป็นปกติเวลาเนี้ยที่ทิ้งอะไรมาทั้งหมด ทรัพย์สินขึ้นบ้านก็มี เป็นคนมีฐานะเป็นคนมีศักดิ์ศรี เป็นอดีตของโกศล เป็นนักกฎหมายเวลาที่เกษียณมาแล้วอาจจะใช้วิชากฎหมายเป็นทนายความก็ได้ แต่ว่าตัดไอ้โลภะตรงนี้มันได้ตัดมานะทิฏฐิมันได้ เออทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตรถามดูถึงสภาวะใกล้ตายอย่างเชิญนะ สภาพมันเป็นไงโยม ตายแบบนอนนิ่มท้องอืดทั้งนอนเรียบเรียบไปขี้ลงท้องอาเจียน
แก่ครับให้มัน เจ็บแล้วก็ผอมแก่แต่มีคนพยุง
มันตัวอายุมากนะ
ครับ
ก็เป็นเป็นสภาพของขันธ์ห้าธรรมดาสิ สภาพขันธ์ห้าธรรมดาเราโทรมแล้วเจ็บเจ็บแรงแรงว่าน้อยใช่ไหม
ครับ
นี่สภาพธรรมดา ไอ้ทุกขเวทนาการปวดเจ็บมันมีมากมันมีน้อยตรงตอนนั้น
มีน้อยต้องบอกว่า
มีน้อย
เราโชคดีนะอาพาธน้อย
อืม นี่สำคัญ ตอนนี้ก่อนก่อนที่จะสิ้นสงกรานต์ ในช่วงนั้นคือเออมรรคห้าเนี่ย นะ มรรคห้าผลห้าพระนาคามีเนี่ย จะได้ก่อนตายสักกี่ปีและกี่ปีที่จะตาย ถามท่าน
นะ อนาคามีได้ก่อนตาย สิบกว่าปี
หลายปีนะ
ครับ
ถ้าได้นาคามีก่อนตายก็มีหวังนิพพาน เวลานี้ทุกคณะของเราทั้งหมดเนี่ยใครได้พระโสดาบันก็นิพพานแล้ว เพราะว่านิพพานก็พูดกันเป็นปกติอย่างหนึ่ง การฝึกมโนมยิทธิไปถึงนิพพานอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญมากไปถึงนิพพานเนี่ย ถ้าได้ถึงพระโสดาบันมันถอยหลังไม่ลงใช่ไหม ในเมื่อถอยหลังไม่ลงมันเดินหน้าอย่างเดียว แล้วมันจะไปหยุดที่ไหนก็ไปหยุดนิพพาน ถ้าทุกวันเราขึ้นไปถึงนิพพานก็ไปรื่นเริงนิพพานปราณีไปใต้ทางนี้นะ ทุกวันให้ไปรื่นเริงหันสายนิพพานปกตินะ
เจ้าค่ะ
วันหนึ่งใช้เวลาสองนาทีห้านาทีสิบนาทีไม่รู้เราว่างๆแล้วคนนี้ไปแล้วปุ๊บ ถ้างานมันเหนื่อยหน่อยมักจะหยุดสักสองสามนาทีไม่ต้องไปหลับหูหลับตาจะคนมีคนเห็น ทำใจสบายๆลืมตาทำตาเมื่อเมื่ออันจิตไปนิพพาน ให้มันชินทุกวันก่อนหลับนอนลงไปแล้วไม่ต้องนั่งนั่งที่เขาบ้าบ้าบวมๆนอนไปแล้วจิตส่งไปนิพพานนั้นก็เดี๋ยวกลับกลับ ตื่นขึ้นมาใหม่ๆพอใจกำลังสบายส่งจิตไปนิพพานสักครู่หนึ่งสักเดี๋ยวหนึ่งแล้วกลับท่านี้ ทำอย่างนี้ทุกวันตายเมื่อไรก็นิพพานเมื่อนั้นอันนี้แปลทีตังสียาแปลนาคตังสยานใช่ไหม ตอนนี้จะถามว่านาคตังสยานอย่างหนึ่งที่บรรดาประชาชนสนใจมาก เวลานี้ประเทศไทยอยู่ใกล้สภาวะสงคราม ฟังให้ดีนะ ถามพระพุทธเจ้าเลย ว่าใกล้สภาวะสงครามถามว่าสงครามเรากับยวนเขมรกับลาวเนี่ยมันจะเกิดกับประเทศไทยไหม น่าจะดู ไม่ง่าย สงครามระหว่างยวนเขมรลาวสามเจ้า ที่เขาคิดว่าจะตีไทยเนี่ยอนาคตมันจะตีเราไหม
จะตีครับ
จะตีนะ เขาไม่ถอนกำลังความตั้งใจใช่ไหม ห้าปราณีลูก ถามเขาเลยพระจินสีแล้วก็แม่ขอให้แม่ช่วยแม่ย่าช่วยลูก ว่าถ้าหากว่าข้าศึกตีประเทศไทยเข้ามานี่ ข้าศึกสามารถจะยึดพื้นที่ของประเทศไทยไปครอบครองได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย อัญเชิญ ในเมื่อเขาไม่สามารถจะยึดพื้นที่ได้เลยเนี่ยเราจะตีพื้นที่เข้าไปได้หรือเปล่า
ตีได้ค่ะ
ได้นะ แต่เกรงใจแปะเดี๋ยวว่าจะไม่แบ่งให้เรา ท่านดู เกรงใจใต้จะไม่แบ่งละอันนี้ใช่คือว่า ถ้าหากว่าชาติใหญ่ๆไม่ขวาง เราก็จะต้องยึดพื้นที่ได้แน่นอน ไอ้นี่มันก็เป็นชะตากรรมของยวน ยวนลาวเขมรเป็นชะตากรรมนะไอ้ลาวเขมรเนี่ยมันตามเขาว่าว่าตามลูกพี่ แต่ว่าสันดานลาวนี่ก็เป็นสันดานไม่ดีชอบเบ่งอยู่แล้ว เออเราทราบว่าที่ที่รู้ได้จริงนะพระพุทธเจ้าท่านบอกตรง เราจะไม่เสียพื้นที่นะ และเวลาที่รบกันรบกันก็เป็นของธรรมดา เออ เราจะถามไหม ถามไม่จุดเรื่องมันจะใหญ่เพราะว่าถ้าเรื่องของชาติมันจะใหญ่มากไปเดี๋ยวจะเดือดร้อนกัน นี้ต่อไปในอนาคตแต่อนาคตพยานอีก ในเวลานี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะแห้งแล้ง เรียกว่าทุพพิกภัย มีความยากลำบากในความเป็นอยู่น้ำมันก็ไม่ค่อยจะมีใช้ ข้าวก็มีแต่ว่าน้ำตาลมันก็ไม่มีของก็แพงทุกอย่าง และภาคคนที่ขึ้นมาทำงานเพื่อชาติมันกลายเป็นชาติไปของตัวไปเกือบทั้งหมด ก็ขอทุกคนทูลถามองค์สมเด็จพระบรมสุคต ว่ากฎของกรรมที่ทำให้คนไทยต้องลำบากอย่างนี้ อีกสักกี่ปีมันจะคลี่คลายไป ความยากลำบากอ่ะกรณีลูกกบ
ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบห้าปีเจ้าค่ะ
ยี่สิบยี่สิบห้าปี ยี่สิบยี่ห้าปีนี่ก็ไม่คลายเป็นมหาเศรษฐีหน่อย ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไอ้นั่นไม่ใช่คลายลูกมันเป็นเศรษฐีแล้วประเทศไทยเป็นมหาเศรษฐีก็ถูกถามถามว่าคลายหมายถึงพ้น หมายถึงคำว่าคลายหมายถึงพ้นยี่สิบยี่ห้าปีนี่แน่ อริยะต้นต้นที่จะให้มันทรงเริ่มฉายแสงความดีเยี่ยมตรง
อีกประมาณสองสองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
จะเริ่ม
น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วดิ ฮะ น้ำมันเริ่มขึ้นหรือยัง ใกล้ขึ้นทันทีไหม
ขึ้นแล้ว
ฮะ ขึ้นแล้วเลย สองพันห้าร้อยยี่สิบหกก็ใช่นั่นสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ ยี่สามยี่สี่นี่ก็ จะเริ่มจะเริ่มหมดน็อตเริ่มหลุดไม่หน่อยอะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่กลางปีผ่านไปน็อตน็อตความความตึงเครียดเริ่มคลายตัวอันนี้ยังมองไม่เห็นละ ยังมองไม่เห็นว่าดี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเออไอ้ฝรั่งมันขาวบ้านเลยนะไม่ยอมดู ฝรั่งมันขาวบ้านมันมาทำไมกัน ตอนนี้มาไม่ดี
มาขอซื้อน้ำมันเจ้าค่ะ
ขอซื้อน้ำมันเลย เอาขอซื้อน้ำมันมามาสำรวจดูสิ
เจ้าค่ะ
อย่างแร่ธาตุต่างๆมันลอกกันใหญ่ตอนนั้นนะ
เจ้าค่ะ
ตอนนี้เรามีแร่ดีๆก็เยอะมีน้ำมันก็ดีมีแร่ก็ดีมีแก๊สก็ดีมีทรายน้ำมันมีหินน้ำมัน แต่มีแร่ยูเรเนียมที่ดีที่สุดในโลก ปริมาณก็สูงในโลกแล้วก็ลอกกันใหญ่ อันนี้ก็เริ่มไหวตัวดีตั้งตอนนั้นนะเริ่มดีขึ้นไปตามลำดับพอทรัพยากรเข้ามาแล้วก็สบาย อันนี้เป็นอนาคาสยานนะ อนาคาสยานนี่เราจะถามเรื่องราวต่างๆมันก็คนก็มองไม่เห็น ทีนี้ไปปัจจุบันสยาน ไอ้ปัจจุบันสยานนี่ญาณปัจจุบัน ใช่ไหม ในปัจจุบันนี่เอาใครสักคนดีไหมเนาะ เออตอนนี้เอ้ย พระเจ้าพังพระราชพ่อเจ้าพระเจ้าพรหมเป็นปู่นะ
เจ้าค่ะ
เวลานี้ท่านปู่พระราชท่านอยู่ที่ไหนลูกเชิญท่านมาหาเลยลูก
อยู่เบื้องหน้าเจ้าค่ะ
ฮะ เชิญท่านมายืนข้างหน้าถามว่าท่านไปนิพพานหรือยัง
ท่านไปแล้วเจ้าค่ะ
ท่านไปแล้วถูกต้องเพิ่งไป อันนี้ถูกนี่ไปสดๆไปนี่ ยังตรงตรงไหมนะ หาขนาดตรงไหม เนี่ยท่านไปนิพพานเร็วๆนี้เอง ท่านพระราชเพิ่งจะไป แล้วท่านเป็นปู่ แต่ก่อนจะตายท่านจะเรียนคณะธรรมะแล้วขึ้นไปเป็นพรหม ไปเป็นพรหมแล้วก็เมื่อเมื่อเร็วๆนี้เองท่านเพิ่งไปเมื่อประมาณปีเศษ เออเรียกกราบทูลถามดูสิท่านหลวงปู่เนี่ย ว่าที่พระองค์ไม่เสด็จไปนิพพานไว รออยู่ถึงเวลานี้เพื่อเดียวอะไรเพราะความจริงท่านจะไปได้นานแล้ว
ห่วงลูกหลานด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ถูกต้อง เนี่ยจะลืมว่าทั้งหมดที่ท่านเป็นปู่ย่าตายายเป็นญาติผู้ใหญ่ทั้งหมด ที่เราเชิญมาว่าใครที่เป็นพ่อเป็นแม่ผู้มีพระคุณอันนี้ท่านห่วงพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คอย ให้ถามว่าตามตำรามันไม่มี ไอ้การที่จะบรรลุมรรคผลให้คอยกันมันมีก็ต้องตอบว่านี่ไม่ใช่ตำรานี่เป็นการปฏิบัติจริงนะ ใช่ไหม ไอ้ตำราเขาไม่เขียนก็เลยโง่ตามคนไม่เขียนไปเนี่ย นี่คือการเป็นของปฏิบัติจริงนี่เป็นอ่าเป็นปัจจุบัน เขาเรียกปัจจุบันถ้าปัจจุบันญาณหมายรู้ปัจจุบัน เออญาณตัวนี้เนี่ยเราพยายามฝึกให้คล่อง ว่าเล่นให้มันเชื่องวิธีเล่นยานแปดเนี่ยพยายามเล่นให้มันเชื่องแล้วมันจะเพลิน เพลินแล้วมันก็มีคุณประโยชน์แต่เห็นปัจจุบันมันดีก็เรียกว่าต่อไปก็ช้างเจ๊งก็ไม่เอาถึงจะไปนิพพานท่าเดียว เห็นอะไรมันดีแล้วก็ตีตัวไปนิพพานท่าเดียวแล้วไม่หลงมัน เป็นถ้าวิธีเล่นคล่องแล้วก็ตั้งซึ้มๆจับมาผิดบ้างถูกบ้างก็ช่างไปละ ถ้าผิดบ้างผิดเพราะอะไรตั้งใจดีไหม ที่ถูกถูกอะไรเรานึกถึงพระพุทธเจ้าหลวมหลวมไปหน่อย เบาๆนิดไม่ไม่คงไม่พลาด คือภาพที่เห็นไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริงเป็นพระอุปาทาน นี่ถ้าถูกเป่งแล้วทำไง เราวางกำลังใจแบบไหนจะถูกเป่ง อย่างเราตั้งนั่งนั่งอยู่ที่บ้านคนเดียว นึกถึงเพื่อนอีกคนหนึ่ง จดเวลาไว้ไอ้เวลาเนี่ยเราไปถามเขาอาจจะคลาดเคลื่อนมานิดหน่อย ดูว่าไอ้เพื่อนคนนี้เวลานี้มาทำอะไรอยู่ กินข้าวหรือว่านอนหลับหรือเครื่องดื่มหรือฟังเพลงเต้นรำกัน ให้จดไว้ แล้วว่างๆมาถามว่าเออเวลานั้นแกทำอะไรเนี่ย ดูไอ้จุดใหญ่ๆที่เขาตอบได้ง่าย แล้วสิ่งใดที่เขาต้องปกปิดจะไปถามเขา เรารู้ได้ก็จะไปถามเขา ถามว่าที่เขาบอกได้ง่ายๆว่าเราคอยบอกเขาแล้วเขาไม่อายเราเขาไม่ไม่ปกปิด ซ้อมตัวนี้ซ้อมให้หนักไม่ช้าจิตจะกินอารมณ์จะตรง ซ้อมจนกระทั่งมาจบเวลาไปถามใครเต้นเขาเขายอมรับเขายอมรับก็ใช้ได้ แต่ว่าเรื่องนี้เย็นก็จะไปเพลินเกินไปนะ ถ้าเราเล่นแบบนี้จะไปติดอารมณ์นี้เราคิดว่านี่เราทำจิตให้ทรงตัวไม่คลาดเคลื่อนสมาธิทรงตัวทั้งเอง ถ้าเราเออมันพลาดก็พลาดไป ที่ถือว่าพลาดก็พลาดไปเพราะอะไรเพราะว่าพระอรหันต์ก็พลาด ที่ไม่พลาดมีท่านเดียวคือพระพุทธเจ้าไอ้เรื่องนี้เป็นเตล็ดเนี่ย พระอรหันต์ที่ไม่พลาดก็คือท่านไม่ติดในขันธ์ห้า ตัดโลภะได้จริงตัดโทสะได้จริงตัดโมหะได้จริงเพื่อตัดอวิชชาได้จริง ตัดอวิชชาตัวเดียวได้จริงก็ตัดได้ทั้งหมดไอ้ตัวเนี้ยพระอรหันต์ไม่พลาด แต่ถ้ารู้อย่างอื่นท่านพลาดเหมือนกัน ก็เป็นของไม่เตล็ด มันรู้ไม่ได้จริงๆอย่างพระมหากัสสป ก็ถูกเทวดาต้มถูกท่านปู่ไปใส่บาตรต้มน่าเชิญ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ถ้ายังไม่รู้ฉันนึกว่าคนแก่ใช่ไหมถ้าเป็นสันนิทายาน ถ้าถูกราชาเทวดาไปจัดอาหารจัดสถานที่สร้างน้ำใช้น้ำใช้กวาดกวาด กวาดทำให้ท่านก็ยังไม่รู้ว่าเทวดามาทำอันนี้ไม่ใช่พระอรหันต์จะต้องรู้อะไรทุกอย่างอรหันต์ก็มีทั้งสี่ชั้นสุขวิปัสโกเตวิโชฉฬภิญโญปฏิสัมภิทัปปัตโต พวกเราไม่ใช่เป็นสัมมิทายานถ้าเป็นสัมมิทายานยังพลาดเราทำไมจะไม่พลาด นี่มันพลาดบ้างอะไรบ้างก็ช่างแล้วถือว่าจิตเป็นกุศล แต่การรู้เรื่องของคนอื่นอย่าไปรู้เรื่องสกปรกเขานะ เมื่อเขาทำทำชั่วอย่าไปอย่าไปมอง เรามองในรูปของความดีอย่างเดียว แต่ว่าบังเอิญในเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาไปลักไปขโมยของใครเรารู้แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยมันเรื่องของเขา อย่าไปสนใจว่าเขาเลวเขาดี ถือไปถือว่าเป็นกฎกรรมเป็นกฎของกรรมของเขาอันนี้เราศึกษาไว้เพื่อนิพพาน ต่อไปก็เป็นยถากรรมตายานญาณตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญทำให้เราจิตเป็นสุข ยถากรรมตายานนี่หมายความไอ้คนก็ดีสัตว์ก็ดีเนี่ย ที่มีความสุขก็มีความทุกข์มันนี่ต้องมีกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ไอ้ปัจจัยนี้แปลว่าเครื่องอาศัย เหตุที่แปลว่าต้นเถา ไอ้เหตุที่หมายว่าตัวทำให้เกิด เนี่ยถากรรมตายานเนี่ยต้องเล่นให้คล่องจริงๆเลย ว่าจะให้คล่องจริง มันจะทำให้ใจเราสบายมาก อย่างสมมติว่าเออดีย้อนไป อาปราณีลูกนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านปู่ท่านย่าท่านแม่นะ นึกให้ช่วยตอบให้ตรงตามความเป็นจริง อันนี้เป็นคนไทยนี่แล้วทำไมต้องไปมีชีวิตอยู่ที่อเมริกามันเพราะกรรมเดิมอะไรบันดาล กรรมบุพเพสันนิวาสหรือว่าบุญอะไรมันบันดาล
เทสันนิวาส
นะอันนี้เนี่ย นี่ว่าจะต้องก็ต้องมีเป็นบุพเพสันนิวาส แล้วก็ถามท่านสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามท่านแม่เลยตอบง่ายแต่เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านยิ้มยิ้มท่านลองถามแม่ครับ ถามว่าไอ้ที่จะต้องย้อนกลับมาศึกษากรรมฐาน ไอ้กรรมฐานนี้กลับมาศึกษาเนี่ยมันหนักมาก แต่ผู้ที่การเจริญสมาธิกันแล้วก็การฝึกปัญญานี่หนักที่สุดยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แล้วก็เป็นกรรมฐานที่ให้ผลมากแล้วก็รวดเร็ว ที่หนึ่งเราสามารถทำได้เร็ว ในการที่สองทำให้ดลใจอยู่ไม่ได้ต้องมาฝึกถามแม่ที่ข้อมูลอะไรมาส่ง
คุณอันนี้ เพื่อจะได้เข้าพระนิพพานเจ้าค่ะ
ใช่ เพราะบารมีมันเต็มใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถูกแล้วก็ตอบเพื่อจะเข้านิพพานถูกถ้าตอบอย่างสัพภาษากลางๆก็ถือว่าบารมีมันเต็มมันอยู่ไม่ได้ มันต้องมาเพื่อความดีบันดาลโดนบันดาลมานะจะเป็นอย่างนี้เรียกความดีบังคับให้มาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไอ้ก่อนที่จะมาเนี่ยใครเขาแนะนำมันเปล่า
ก็หนังสือหลวงพ่อเจ้าค่ะ
นั่นแหละอ่านไปอ่านได้อ่านที่ไหน
ก็ก่อนไปอเมริกาเมื่อ ห้าปีที่แล้วมีเพื่อนให้ไปคน
ไอ้
หัวนั้นเจ้าค่ะ
ไอ้นี่ได้แต่แค่อ่านหนังสือนะ
เจ้าค่ะ
แค่อ่านหนังสืออย่างเดียวก็ต้องมีจิตใจผูกพันอยากจะมาปฏิบัติ นี่ความจริงไอ้คนแค่อ่านหนังสือถ้ายังอยากจะปฏิบัติมันหายาก ไอ้ที่ก็ล่างลูกหูกังยังไม่เอาเลย เห็นแล้วเห็นอีกมันยังไม่ให้เอาทาน อย่างท่านตอนตอนต้นท่านพระกลิอยู่ในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ไม่สนใจ แต่ว่าพอบารมีเต็มเข้ามาพระพุทธเจ้าก็ทรงทรงเป็นอรหันต์ อันนี้การอ่านหนังสือเล่มเดียว แล้วก็ตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐานถ้าบารมีไม่เต็มจริงๆมันไม่มา อันนี้มันต้องเต็มจริงๆเต็มจนท่านจะล้นปรีเพราะว่ามันทนไม่ไหวต้องมาแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เออต้องทนไม่ไหวอยู่ไม่ได้ต้องไปไปฝึกกับเขานะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ต้องเป็นบารมีเต็มในประการหนึ่ง เราออกไปนอกประเทศ ไอ้นอกประเทศเนี่ยการบุญกุศลแบบนี้ก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
หายากนะเขาก็มีบุญเหมือนกันแบบของเขาไม่ใช่แบบเราเราไม่ใช่เขาไม่มีดีกันเลยก็มีดี แต่คนละแบบคนละฉบับ แต่จิตใจของเรากลับมาผูกมัดอารมณ์บุญกุศลแบบนี้อันนี้ต้องเป็นบารมีเดิมส่งนะ เออแล้วก็ถามแม่เขาสิ ว่าในสมัยที่อยู่กับแม่เขามานะแม่เขาถนัดหรือยัง รายการนั้นน่ะเขาเวลาที่เขา ฟังเทศน์เขาชอบใจอะไรบางทีว่าถอดหมดเครื่องแต่งตัวของแก ไม่ถอดเสื้อผ้านะเครื่องเพชรเครื่องประดับก็ถอดติดกันเทศ แม้แกก็ตีราคาแพงไปสามสี่เท่า ถ้าคนมาซื้อไปก็เงินจำนวนนั้นบำรุงสงฆ์ ถ้าไม่มีคนซื้อแกก็ซื้อเองบำรุงสงฆ์ ไอ้ชาติก่อนๆสมัยที่เราเป็นผู้หญิงก็ดีเป็นผู้ชายก็ดี เคยฟังเทศน์ในสนามของสำนักพระพุทธเจ้าก็ดีในสำนักพระอรหันต์ก็ดีและเคยผ่านมามาก เคยถอดเครื่องแต่งตัวมาเรื่องใส่เครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องทอง ติดกันเทศมีบ้างไหม
บ่อยเจ้าค่ะ
บ่อยนะไม่เชื่อเลย
มีเจ้าค่ะบ่อย
มีนะยมปรุงอ่ะ
ครับ
ยมปรุงแก้กางเกงในติดกันเทศหรือเปล่า หืม แก้กางเกงในโดยไม่ต้องเปลื้องกางเกงนอกอ่ะ มีบ่อยๆไอ้การทำบุญหมดตัวเนี่ยทำมาโดยหลวงพ่อเองก็ทำปกติชาตินี้ก็มาทำอยู่เรื่อย ตั้งแต่บวชใหม่ๆทำบุญหมดตัวอยู่เสมอ อย่าถ้าเอาไกลฟังไว้ไกลสองไกลเฮ้ยสุดก็ต้องซื้อมีคนมาขอ ขอก็ให้เขาไปแล้วก็ไปซื้อแล้วบางทีเราก็นุ่งห่มต้องนุ่งห่มผ้าขาด ผ้าดีๆเราให้เขาแล้วผ้าขาดแต่เขาใช้ก็ถือว่าไอ้แค่ที่มันตายแค่นั้นไม่มีความหมาย งั้นพวกทานเนี่ยพวกเรานี่มาหนักในด้านทานโดยตรงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เนี่ยทานเนี่ยเป็นตัวนำจริงๆ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าบอกงั้นเปล่า พระเจ้ากันพระพุทธโธพระหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยแต่ไม่ได้บอก
อืม
เนี่ยหนักที่ทานไอ้ตัวทานตัวเดียวเนี่ยมันไปพาไปนิพพานได้อย่างที่พระเจ้าหัวท่านถาม ท่านถามว่าจาคะตัวเดียวนี้ไปนิพพานได้ไหม ท่านถามมามีอย่างอย่างในที่ในชุดนั้นก็มี เอ๊ะถ้าแก้เข้ามาเองเสร็จจาคะถ้าแปลว่าเสียสละยังไกลอยู่ก็ยังเสียดาย จาคะถ้าแปลว่าสละก็ยังมีเยื่อใยอยู่บ้าง ต้องเอาคำว่าตัวสอเอาเลือจาคะหรือละตัวเดียวปฏิภาณแน่ถ้าจิตละเอียดลงทุกปรมัตถบารมี ถ้าแปลว่าเสียสละยังเป็นบารมีต้น ยังดึงไปเสียดาย ถ้าสละเฉยๆเป็นอุปบารมี ถ้าละกูให้แบบนี้กูไม่หวังผลตอบแทนฉันต้องการอย่างเดียวความเบาของใจคือต้องการนิพพานไอ้ตัวเนี้ยเป็นปรมัตถบารมีใช่ไหม แล้วพวกเราที่มากันทั้งหมดนี้ก็มาด้วยทานบารมีมากว่าถือว่าทานบารมีเป็นตัวนำอันนี้เวลาเนี่ยอย่างหลวงพ่อเนี่ยเทศกับเขาก็ไม่ไหว ไอ้สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นก็ไม่ไหว ไปกลับไม่เป็นไรมีกินทุกวันใช่ไหมไถลูกว่าลูกมากใช่ไหม อันนี้มีให้พ่อไถเยอะไหม
ยังไม่เยอะเจ้าค่ะ
เยอะเยอะเลย เราหลวงพ่อพูดอย่างนี้หมายความหลวงพ่อเนี่ยยังมีกินมีใช้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
คือไม่ได้เทศไม่ได้สวดกับเขา แต่ว่าก็มีคนมาให้เรื่อยๆอันนี้เป็นผลของทานใช่ไหมนะ
เจ้าค่ะ
คือผลของทานเดิมและผลทานปัจจุบันด้วยชาติปัจจุบันก็ทำมาตั้งแต่เด็ก ไปเรียนหนังสือถ้าเพื่อนไม่มีกินแล้วก็ซื้อให้กิน เลี้ยงเพื่อนตัวอดไม่ว่าเพราะเพื่อนได้กินแล้วถือกลับมาบ้านเรามีกิน แต่มามาเป็นแค่ว่าตอนเป็นทหารนี่เอา เงินเดือนเลี้ยงลูกน้องหมดแต่ให้แม่สามสิบบาทถึงแปดสิบบาทเป็นคนบุตรต้น ให้ยายก็ยี่สิบบาทถึงสามสิบบาททั้งหมดลง อย่างนั้นนะ เอ๊ะเราอยู่ในอีกสามสิบบาทก็ไม่ได้ใช้คนเดียวมากส่วนใหญ่ก็เลี้ยงลูกน้องมันทำดีแล้วก็เลี้ยงมันความจริงเราไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยง แต่ไปไหนก็เพื่อนมักจะฟักสตังค์ก่อนเสมอ ดีไม่ดีเพื่อนก็เลยกินเพื่อนเลวๆก็มี ฟักแล้วมันเลยไม่ฟักตลอดเราก็ฟักเลยเขาก็ไม่เป็นไรถ้าถือว่าให้ทาน เอ๊ะกรรมอย่างนี้มาติดตามมาคือกรรมในอดีตด้วยกรรมในชาติปัจจุบันได้ช่วย ในเวลานี้แก่ร่างกายก็ไม่ดีหากินเขาก็ไม่ได้ แต่ก็มันก็ไม่อดตายเพราะผลของทานนะ อานิสงส์ของทานกันให้ใช่ไหมจะบุ นั่งดูอะไร ฮะ นั่งดูตอนไปเยี่ยมโสถึงจะกินนะ นะ
ดู
ดูอะไร
หลวงพ่อให้ทานกันเยอะแยะ
นะ ทีนี้กางเกงไม่มีนุ่งอะไรอะไรชาตินี้นะบ่อยๆนุ่งผ้าขาด อันนี้พ่อซื้อเสื้อสวยๆเป็นเด็กนักเรียน ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่นักเรียน ก็ซื้อเสื้อมันมันมันซับสวยๆบางๆผ้าอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นชอบใจก็ซื้อให้ ใส่คราวเดียวเพื่อนขอให้ไปยัง เห็นไหมถือว่าเสียเลย อย่างผมนี่เพิ่งนึกออกเลยไอ้ตัวนั้นชอบใจเกือบตายมันเดินมองมาตั้งหลายวัน ไอ้ดำระยำเสียคอซะแล้ว มันบอกมันไม่มีตังค์จะซื้อเราให้มันเลย ราคาไปแพงสมัยสองสามบาทไม่ใช่ได้เลยนะ ต้องคิดนะตัวสามบาทนะ เสื้อนอกแพรตัวตังตัวหกบาทเองไอ้ตัวนั้นแพง เสื้อก็ผ้าอะไรครับแล้วเดินหาอีกก็ไม่เจอ มันมีตัวเดียวเท่านั้นไปซื้อที่สำเพ็ง ไม่รู้ผ้าอะไร ทีหลังให้ก็ไปแล้วไปหาใหม่ก็ไม่ได้อันนี้จะไม่พ่อรู้ ถ้าพ่อรู้ถามเขาบอกให้ไปแล้ว แต่พ่อเสียดายเขาจะไปเอาคืนมาแล้วบอกให้เขาไปแล้วอย่าอย่าอย่าคืนอย่าคืนอย่าคืนไป เราทำบุญสงสารเขา ถ้ามันมีเองไปดูใหม่ถ้ามันมีค่อยซื้อสองตัวไม่เกือบ ไม่ยอมดูหาไม่ได้เลยตัวระยำมาเดินสามสี่วันหาไม่เจอท่านถามว่าทำไม เขาไม่เจอทำก็เลยถามแย่ผ้าอะไรบอกพ่อ รายการนั้นก็เหมือนกันนะหมด คณะเรามาได้ผ่านรายการนี้มันก็หมดเวลาเลย ที่พูดนี่เป็นว่าญาณทั้งแปดประการวันนี้ก็ซักซ้อมกันเพื่อความเข้าใจ ให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าการฝึกมโนมยิทธิเนี่ยสูงกว่าญาณแปด ไม่ต้องพยายามซักซ้อมไปเสมอทิพยญาณเราได้แล้วคือเห็นพระพุทธเจ้าได้เห็นได้เห็นพรหมได้เราได้แล้ว อยู่ตูปปาริยานฝึกรู้กายเกิดในการตายของคนก่อนเกิดเข้ามาจากไหนพอมีคนชื่อคนตายปั๊บ รู้เลยจะตามจะรู้อย่าลืม ถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าจะถามท่านยาก เรานั่งอยู่ข้างหน้าท่านก็เชิญแม่มาถามแม่ เราถามท่านท่านตอบแล้วก็เราก็รับฟังจากท่าน ถ้าเราจะถามท่านหากท่านชี้ไปที่แม่ก็ต้องถามแม่ก็ชี้หลายๆข้อ ที่ถ้าถามแยกถามท่านแม่ชี้หาแม่สีเพราะเวลานี้แม่สีก็มีผ่านแล้วก็ตอบว่านิพพาน แล้วก็ เจโตปฏิญาณอันนี้สำคัญไล่เบี้ยจิตของเราเองจะดูกายดีกว่า จะไปดูดวงจิตเลยนะ ดูกายพับให้มันป่องใสดูภาพพระนิพพานเป็นยังไงเวลานั้นดวงจิตของเราจับสภาวะนิพพานกายมันใสแจ๋ว เหมือนพระอรหันต์ในนิพพาน ถ้ามันใสไม่พอตัดขันธ์ห้าอีกร่างกายระยำก็ไม่เอามันกับเลิกมันโลกมนุษย์ทั้งโลกก็ไม่เอาอีก แต่ว่าโลกเทวดาก็เคยเป็นพรหมเคยเป็นไม่เอาก็ต้องการนิพพาน ช่วงนั้นจิตมันสะอาด จิตสะอาดพับกายจะใสแจ๋วสวยเป็นภาพนิพพาน จับให้มันทรงตัว หกเพนิวาสารวิญญาณอันนี้ก็ ทบทวนไว้ชาติต่างๆเคยเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นคนเป็นเทวดาพรหมไม่มีความหมายทรัพย์สินต่างมีความหมาย ตายแล้วแบกไปไม่ได้หรอกว่าจะไปนิพพานทัน นะ ญาณในอดีตอนาคตปัจจุบันไม่สำคัญยะถากมุตายาน แต่ว่าญาณในอดีตอนาคตที่ก็สำคัญจุดถ้าไปเห็นจุดไหนไปถึงสุโขทัยโอ้โห ดูอะไรมันพังหมดสมัยก่อนเป็นยังไงดูภาพเลยสวยราม นี่ศิลาแลงยังเป็นอย่างนี้ยังพังได้ร่างกายเราอ่อนกว่านั้นทำไมจะไม่พัง ในร่างกายนี้ก็ไม่มีความหมายตัดสินใจตามนี้นะ และเราทุกคนจะนิพพานตอนนี้ไปขอทุกคนกราบองค์สมเด็จพระพุทธมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระคุณท่านขอบารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าช่วยให้ข้าพเจ้าทุกคนเข้าถึงนิพพานในชาติปัจจุบัน ให้ขึ้นที่ว่าทุกขเวทนาใดๆที่รบกวนใจให้กษัตริย์สายจงอย่ามีในเวลาที่ข้าพเจ้าจะนิพพาน เอาจบได้